สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาที่สวนพริกวันนี้เรามาเก็บพริกกันค่ะเป็นการเก็บพริกงวดแรกของปีนะคะก็วันนี้มากัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะก็นั่งเรียงแถวตั้งแต่ เริ่มแถวแรกนะคะ พ่อบ้านนั่งแถวแรก แถวที่2ก็คือลูกสาวแถวที่3คือแม่จินฮีค่ะ เริ่มเก็บตั้งแต่ ช่วงบ่ายโมงนะคะตอนเช้าฝนตกค่ะก็เลยต้อง เก็บช่วงบ่ายค่ะช่วงนี้หน้าฝนเกาหลีค่ะฝนตกทุกวันเลยนะคะในประเทศเกาหลีเขาไม่ทานพริกเผ็ดเหมือนบ้านเรานะคะเป็น พริกเล็กแต่ว่าเขาจะทานพริกหยวกคล้ายๆกับพริกหยวกแต่ว่ามันไม่เผ็ดนะคะ แต่ให้สีสันสวยงามนะคะเขาจะทานเป็นพริกป่นนะคะเพื่อที่จะ เอาไปทำกิมจิก็ได้ทำอาหารก็อร่อยค่ะ เป็นพริกที่ เผ็ดนิดหน่อยนะคะไม่เผ็ดมากค่ะ แต่เวลาทำอาหารนี่ให้สีสันที่สวยงามมากนะคะ พริกที่เป็นสีแดงๆเราทำกิมจินะคะมันไม่เผ็ดค่ะ ถ้าเกิดว่า ต้องการเผ็ดก็ต้องผสมกับพริก มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เป็นพริกเผ็ด แต่เป็นพริกหยวกค่ะ แต่ที่เราเลือกมาปลูกนี่ก็เป็นพริกที่ไม่เผ็ดมากนะคะพอดีพอดีทำอาหารอร่อยค่ะ วิธีเก็บเราก็จะเก็บเอาผลที่สุกแดงที่สุดเลยนะคะถ้ามีสีเขียวผสมมันก็จะเวลาเราเอาไปทำพริกป่นมันก็จะไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องคัดเลือกเอาผลที่สุกที่สุดเลยค่ะสำหรับพริกนะคะถ้าเกิดว่า เราทานสดนะคะ ก่อนทานเราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะเพราะว่า ในการปลูกพริกมันมีโรคเยอะมากค่ะทุกคน ถ้าเราไม่ฉีดยามันก็จะไม่ เจริญเติบโตแล้วก็มีโรคแมลงก็ กัดกินเยอะมากนะคะสำหรับพริกไม่ว่าจะพริกไทยหรือพริกเกาหลีก็ตามค่ะ เท่าที่เราเคยทำมาก็ ถ้าไม่ให้ยามันก็จะไม่ได้เก็บเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราทานนะคะ อยากจะขอเตือนเพื่อนๆที่ซื้อพริกมาทานจากตลาดนะคะให้ล้างให้สะอาดก่อนทานทุกครั้งเลยค่ะ ขนาด พวกเราทำพริกป่นนะคะ ก็ ทำเยอะ ก็ต้องล้างทุกครั้งค่ะที่เก็บไปค่ะถ้าไม่ล้างก็ไม่ได้นะคะเพื่อความปลอดภัยผู้บริโภคแล้วก็เราก็ทานเองด้วยนะคะเราก็ต้องทำให้สะอาดไว้ก่อนค่ะ เวลาจำหน่ายให้คนอื่นเราก็จำหน่ายด้วยความมั่นอกมั่นใจนะคะ ดูพริกลูกนี้นะคะ แปลกมากค่ะ เป็นพริกแฝดนะคะ ใช้เวลาในการเก็บพริกวันนี้ 3 ชั่วโมงนะคะ 3 คน คนละชั่วโมงค่ะ ก็วันนี้ก็เก็บเสร็จเรียบร้อย ก็จะนำเอากลับบ้านไป ล้างแล้วก็คัดเลือกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอาเข้าเครื่องอบกันนะคะ หลังจากที่เก็บพริกมาจากสวนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการล้างพริกนะคะ ล้างให้สะอาดประมาณ 3 น้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็จะ ลำเลียงเข้าเครื่องอบ กันเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่มีเครื่องอบก็ต้องตากแดดนะคะ ตากแดด ประมาณ 4-5 วันถึงจะแห้งนะคะ ทุกวันนี้เราไม่ต้องไปตากแดดใน เรา เอาเข้าเครื่องอบได้เลยนะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวันไม่สามารถที่จะ นำมาตากข้างนอกได้นะคะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีทันสมัยมากยิ่งขึ้น ก็ทำให้สะดวกสบายแล้วก็ไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ สมัยที่ 10-20 ปีก่อนยังไม่มีเครื่องอบนี้ก็ต้อง ใช้มีดใช้กรรไกรผ่าแล้วก็เอาไปตากนะคะ ถ้า ไม่ผ่ามันก็ไม่แห้งค่ะ วันนี้แม่ย่า ก็มาช่วยอีกแรงหนึ่งก็ทำให้งานของเราเสร็จเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นวิธีในการนำเอาพริกมาเข้าเครื่องอบ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ